เย็นทั่วลา มหาสงกรานต์ ปีแห่งการเฉลิมฉลอง รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้ประเพณีสงกรานต์ของไทย เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศสืบสานตำนานอดีตอำเภอพังไกร สานต่อประเพณีสงกรานต์วัฒนธรรมทำควันก้าวของพี่น้องชาวเขาพังไกร ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาครับพี่น้องช่วงเดือนเมษายนของทุกปี เป็นช่วงที่พี่น้องชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นจากหน้ากันเสร็จชาวบ้านก็จะเตรียมการจะนาน อาบน้ำคนเฒ่าคนแก่กระเชื่อควันข้าว ข้าววัด ทำพิธีสมโภชควันข้าวลูกหลานที่ออกไปทำงานนอกบ้านนอกพื้นที่จะทยอยกันกลับบ้าน เพื่อมาลดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ แสดงถึงความกตัญญู กตเวทิตาข้อบุญข้อพรพร้อม เล่นสาดน้ำสงกรานต์ ซึ่งปีนี้พ.ศ. 2567 เป็นครั้งที่3แล้วครับ ที่อบต.เขาพังไกรได้จัดห้านวิธีหน้า เพื่อนำเอาศิลปะ การแสดงมาผสมผสาน ผ่านกระบวนการ แห่พระพุทธรูปทรงรถบุพชาติ กระชื่อควันข้าว บอกเรื่องเล่าประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเขาพังไกรที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ มาให้ได้ชม มาให้ได้เล่ประสานกับการปรับแต่ง จัดแปลงหน้า ให้พี่น้องลูกหลานได้สัมผัสกับบรรยากาศแอ่งทองทุง ยามเย็นและยามค่ำคืนผสมกับแสงสีเสียง ในยามค่ำคืนการแสดงลำชาวนาผสม แสงสีเสียง บอกเล่าภูมิหลังเป็นตำนาน อำเภอพังไกร เล่นซานนามคอนเสิร์ตมาริวนา กลับก็ตอนรับพี่น้องลูกหลานชาวตำบลเขาพังไกรตลอดจนแขกนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนทุกท่านเข้าสู่ห้านวิถีนามหาสงกรานต์ กราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาพังไกรระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 เมษายนนี้ ที่แปลงหน้าโรงเรียนข้าวและชาวนา ลุ่มน้ำปากพนังตำบลเขาพังไกร และพบกันในห้านวิถีนามหาสงกรานต์ กราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาพังไกร ก็กราบสวัสดีครับ